นี่ ค้อนง่ายๆราคาประหยัดนี่ <laughs> สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเฮ็ดค้อนราคาถูกให้อันน้องนกเลิฟเบิร์ดกัน นี่เฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันเลยจ้า กันเลยจ้านี่ <laughs> โอ้ โอ้มีคมโพด
ไหน แต่ว่ามีดคม นั่นมันมีดหรือค้อนนั่น
ไปเฮ็ดกันเลยจ้า วันนี้เราก็มาตัดไม้ไปเฮ็ดขาค้อน นี่นี่ บ่ต้องไปหาซื้อยากเลย เอ้า พี่งัว ว่าไงจ๊ะ ทำอะไรเหรอมนุษย์ จะมาฟันอะไรต้นไม้ <laughs> ทำอะไร มนุษย์ทำอะไร เราอยากรู้ <laughs> ไปเสร็จละเอาไปประกอบกันเลยจ้า อันนี้หาจุดศูนย์กลาง นี่เขาก็ซื้ออันเขียงมาอันละยี่สิบบาทจากร้านยี่สิบบาท เรียบร้อย <laughs> นี่นี่เฮ็ดค้อนเฮ็ดค้อนอัน ประดิษฐ์ค้อนให้นกเลิฟเบิร์ดขึ้นนี่แพนกำลังจะฝึกให้นกงอยค้อน นี่ ถึกถืกเฮ็ดง่ายราคาประหยัดจ้าบ่ต้องสั่งในเน็ต หกสิบห้าบาทค่าส่งอีกร้อยกว่าบาทโอ้ย มันก็ เฮาลองเฮ็ด ลองเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดเบิ่งเลยจ้ะเดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งแพนแพนสิอันรีวิวตอนน้องมังง้อยอีกเทื่อนึงจ้า